งานนี้เขาบอกเป็นงานตัวแม่ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้พี่พลอยเป็นไงบ้าง
เออ
ซ้อมนะ
อ่ะน่าสนใจยังไง
ค่ะ
เออน่าสนใจยังไงคะ
บ้างสำหรับเราดู teaser มา
มันน่าสนใจก็คือมันเป็นแบบว่าแนวฟอร์มยักษ์แน่นอนแล้วนักแสดงก็คือแบบว่า
อืม
อาริยาบารัตที่แบบว่านักแสดงชื่อดังจากกังกูไบใช่ไหมคะทุกคนก็
จ้ะ ค่ะ
เออ
คงรู้จักดีแล้วก็แกลกระดอดด้วยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ก็โอ้โหเขาก็แบบเป็นแบบ ราชินีแห่งนักบู๊อะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วแล้วคือพลอยดู
ค่ะ
teaser พลอยค่อนข้างที่แบบ เฮ้ยมันน่าดูจริงๆมันพลาดไม่ได้มันเป็นแอคชั่นการผจญภัยที่แบบเราผู้หญิงมาแสดงอ่ะ
เออ ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เป็นการแบบว่าว้าวมากๆผู้หญิงแสดงแอคชั่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหาดูยากนะสมัยนี้ผู้หญิงแสดงแอคชั่นเก่งๆ
เออ อย่าง อืมอย่างนั้นตอนนี้คนก็เริ่มแบบว่าชอบซูเปอร์ฮีโร่หรืออะไรที่เป็นผู้หญิง
อืมใช
เออในมุมข่องเราที่เป็นแบบคุณมัมในวงการยังไงคะรู้สึกไงบ้าง
ก็จริงๆแล้ว ก็อยากจะ empower ผู้หญิงทุกคนนะคะจริงๆผู้หญิงทุกคนก็มีแบบ
เออ
ความเก่งในของตัวเองในแต่ละแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
ใช่
เรื่องนี้ดูแน่นอนเนาะ
มันต้องดูแน่นอนพรุ่งนี้นะคะพร้อมกันเลยทั่วโลก
ค่ะ
11 สิงหาคมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เ
อืม
ค่ะ
ขาก็ นะ แบบดีๆแบบนี้มันไม่ดูไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพรุ่งนี้ก็สตรีมมิ่งพร้อมกันทั่วโลกเลยค่ะ
ค่
ค่ะ
อ่ะพี่พลอยฝากนิดนึงสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ะ
Heart of Stone
จำชื่อไม่ได้ดิม
แม่ไม่ได้จริง
เห็นชื่อมองทะเลอยู่
เออ
Heart of Stone ค่ะ
Heart of Stone
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์นะคะ Heart of Stone นะคะก็มีนักแสดงชั้นนำอย่างเกลกระดอดแล้วก็อาเลียแบรดด้วยก็พรุ่งนี้พร้อมกัน 11 โมงนะคะเอ้ย
โอเค
11 สิงหาคมค่ะอย่าลืมติดตามนะคะเวลาเดี๋ยวน่าจะช่วงบ่ายไปแล้วพร้อมกันทั่วโลกนี้ค่ะ
จ้า ค่ะโอเคอัน
อ่า
ทาง Netflix ค่ะ
นั้น อันนั้นเจอมัมพลอยค่ะอัปเดตความรักครั้งใหม่ได้ไหมคะ ครั้งใหม่
เออ
เออ หวีดหวานมากเลยค่ะมัม
เออค่ะ
เออ
หวีดหวานมากเลยค่ะแมว
เป็นปกติค่ะโตๆกันแล้ว
เออ เอาหลายเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างครับความสัมพันธ์ตอนนี้
ก็ น่ารักดี
มัมดูเขินนะ
เออ
เออ
เออเขิน
มันฮิวใจยังไงบ้างคะ
ไม่ค่อย
เออ
มัมค่ะ
ค่ะ
มันหิวใจยังไงบ้าง
มันฮิวใจยังไงบ้างคะ
ก็มันก็ เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงอะนะคะก็เป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้จักเขามาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มาในช่วงที่เวลาที่มันถูกต้องเวลาที่มันแบบโอเคแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม อืม
ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะแบบว่า
เออ
จริงๆจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยคนนี้แหละพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยเป็นแฟนได้เลย
happy ค่ะ อืมจริงๆแล้วพลอยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้จักกันมาก่อนอะนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าที่เราต้องเริ่มทำความรู้จักแบบ
อืม
ศูนย์ศูนย์ใหม่ต้องเริ่มไปก่อนแบบไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครยังไงนิสัยใจคอยังไงแต่นี่คือเราแบบรู้จักเขามาตั้งนานแล้วเป็น10 กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็
อืม อืม
น่าจะ โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเปิดใจได้อะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันก่อนด้วยอะค่ะมันก็ไว้เนื้อเชื่อใจมาจากความเป็นเพื่อนมาก่อน
อืม อย่างตัว
ค่ะ
ความน่ารักของเขาค่ะมัม
ไม่มีใครถามเลยเหรอ
เออ
ถามแล้ว
เอออย่างตัวเขาเองคุณแม่ก็เองเขาก็จะบอกว่าเขาก็ปลื้มเรามาตั้งนานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่พลอย
ค่ะ แล้วคนอื่นอะเขาปลื้มอีกไหมอะ
เออ
ไม่รู้
เออจริงๆมัน
เออ
ค่ะ
เหมือนแบบเอ้ยเขาก็แบบสามารถพิชิตใจเราได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไอ้โน้ตค่ะ
เขามีเคย เอาอะไรแม่
เอามีบรีฟเหรอ
ฮะ
มีบรีฟ
เขามีเคยมาสารภาพอะไรกับเราไหมคะว่าแบบเอ้ยแต่ก่อนเขาปลื้มเราอยู่อะไร
อ่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะ
แม่เขินค่ะ
แม่อย่าเขินแม่อย่าเขินเออ
อ่าอ่า ก็รู้อยู่แล้วถามทำไมเนี่ย
เอออยากได้ยินจากปากไงครับคุณแม่
ค่ะว่า
เออว่าเขาเคยมาสารภาพกับเราไหมว่าแบบเอ้ยเขาปลื้มเรานะ
อื มก็เหมือนปลื้มในฐานะรุ่นพี่ไม่เคยไม่ได้บอกเหมือนแบบ
อืม
เขาจะพูดในแนวเชิงว่าเออแบบ ปลื้มผลงานในสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเธอเป็นแบบผู้หญิงที่คูลดีนะอะไรเงี้ยชอบงานอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกแบบแนวนี้มากกว่าแต่ไม่ได้แบบแสดงอาการว่าแบบชอบในเชิงชู้สาวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนคือก็จะเป็นเพื่อนเหมือนชื่นชมในเรื่องผลงานชื่นชมในเรื่องของนิสัยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยทำอะไรที่แบบว่าให้เรารู้สึกว่า
อืม crazy มากๆอืม อืมอืม
อย่างที่บอกอะเชิงชู้สาวไม่มีเลยค่ะจะรู้สึกว่าเออเป็นเพื่อนกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้
เออ อืม
แต่ว่าซีนเปิดตัวก็แบบว่าทุกคนก็จึ้งแล้วก็แบบว่ามัน
ยค่ะ ที่ไหนอะคะ
ซีนที่แบบลงภาพครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบหันเดินลงทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ลงทะเล
รูปภาพอะหนูจำไม่ได้หันหลัง
มีอะม่วนใช่ไหมอยากบ้าน
หันหลัง หันหลัง
เดินลงทะเล
หันหลังหันหลังหัน
หันหลังแม่หันหลัง
นี่ไงบิดเบือนก็คนนี้
หลังรูปภาพเปิดตัว เอออ่ะอย่างตอนเปิดตัวพี่พลอยบอกว่าหลายคนก็แบบฮือฮาภาพเหมือนกัน
ค่ะ คือ ไม่ได้เปิด คือก็ไม่ได้เปิดซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ปิด
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกก็คือมันก็ไปเป็นไปตามธรรมชาติเพราะเราเชื่อว่าคนมันคงต้องเห็นอยู่แล้วเวลา
อืม
อืม
เราไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็โพสต์ก่อนอะไรเงี้ยเขาโพสต์แบบ ของพลอยเป็นรูปสุดท้ายมั้งก็เป็นรูปที่เราแบบพลอย
อืม
เที่ยว
ไปดูคอนเสิร์ตที่พัทยาอะไรเงี้ยอันนั้นมันเป็นงานอะไรวะ
อืม Rolling Loud ไงแม่
งาน Rolling Loud ค่ะ
เออ เออ
งาน Rolling Loud ค่ะพลอยก็ไปดู
โอ้ย
เออจริงๆไลฟ์สไตล์เราสองคนมัน
ตอบ
คือจริงๆเราไปดูคอนเสิร์ตมันก็มีศิลปินแบบเยอะแยะมากมายต่างประเทศแล้วคือก็มีเขาด้วยเราก็ไปดูแล้วก็ไป
อืม
backstage แล้วคือเขาก็โพสต์รูปก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าโอเคกันก็แบบ
อืม
มันก็ทำให้เป็นเรื่องปกติละกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมานั่งแบบ โกหกหรือว่า ไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้คนมาลุ้นว่าอะไรยังไงมันก็
อืม
เสียเวลามันโตแล้ว
ไม่ใช่
อืม
อะไรค่ะก็โพสต์ข้อความนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ให้ไปคิดเอาเอง
เออจริงๆแสดงว่าความสัมพันธ์ก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ตอน
ค่ะ เอาก็อยากถาม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ให้
เอาฝั่ง
ฝั่งนี้
เพื่อนเพื่อน
นู้นบ้างอ่ะแม่
เจมีอะไรเจมีอะไร
อยากถามเพื่อนอยากถามเพื่อนเพื่อนอยาก
เออเออ
ฝั่งนี้มี
ถามปะ
เออ
คำถามฝั่งนี้มีคำถาม
อ่ะ อ่ะเริ่ม
เพื่อนอยากถามปะ
ฝั่งโน้นบ้างสิ ฝั่งนู้นสิเออ
จริงเอาพี่พลอยจริงๆเรื่องอายุไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยมันต้องปรับ
มันต้องปรับเปลี่ยนกัน
จริงๆนี่ยังไงยังต่อให้อายุแบบยังไงมันก็ต้องปรับอะเพราะว่าแบบเราถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็ คนทุกคนมันไม่มีทางที่จะแบบเหมือนกัน100%ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องปรับมันไม่มีใคร
อืม
perfect เลยพลอยก็ไม่ได้ perfect เขาก็คงไม่ได้ perfect 100%อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะแบบยอมรับข้อเสียหายของกันและกันได้ไหมอะไรเงี้ยที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่าพลอยโตแล้วมันพลอยค่อนข้างแบบใจเย็นอะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันก็ยอมรับได้แล้วในสิ่งที่พลอยนิสัยไม่ดีเขาก็ยอมรับสิ่งที่นิสัยไม่ดีของพลอยได้เพราะว่ามันก็แค่นี้ก็พอแล้วอะ
อืม อืม
จริงๆแล้วเราไม่ต้อง เราไม่มีสิทธิ์ไปขอให้ใครเปลี่ยนเพื่อตัวเรานะแต่แค่เขาพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้นเราพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้น
อืม
ของกันและกันแค่นี้มันก็โอเคแล้วมันก็ดีพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
แต่เหมือนแบบว่าหลังครั้งนี้คือหลายคนก็แบบยินดีกลับมาว่าแบบน่ารัก
อ้าวครั้งก่อนไม่ยินดีเหรอ
เฮ้
ค
<laughs> หาเรื่องอีกแล้ว
ย
รั้งก่อนเหมือนจะมีอะไรสะดุดนิดนึง
มีปัญหานิดนึง
เนาะ
อ่ะยังไง
มา
ค่ะ
มันชี้แจงได้ไหมครับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยกับ
เออคุณแม่มีเรื่องอะไรอยากจะชี้แจงหลังจากที่เธอทางฝั่งนู้นเขาออก
เออ
คือเอาไงดีอะแบบ
รายการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วว่าแบบไฟแบบ เริ่มจากไหนดีนะมันจะวาง step ไงดีก่อนเริ่มไม่ถูก
คำว่า อยากคำว่านอกใจ
คะ
คำว่านอกใจ
นอกใจ
ก็จากกระแสเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ของพลอยกับคลอดีนเนี่ยคือน้องเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยในการสิ่งที่เราคบหากันอยู่เนี่ยพลอยเลยไม่ได้อัปเดตลงใน
จ้ะ
IG บ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนแบบขี้อายอะค่ะวิใครอะวิใครเขาเป็นคนขี้
อืม
เนี่ยสร้างมีมเนี่ยแม่เนี่ย
อายแล้วเขาก็ เขาเป็นคนขี้อายแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาบางทีพลอยแบบพลอยโพสอะไรอะพลอยก็แบบเห็นความน่ารักของเขานะก็อยากโพสอยากอะไรเงี้ยเขาก็จะขอให้ลบ
ครับ
อะไรเงี้ยเพราะเขาบอกเขาไม่อยากแบบมามีพื้นที่อยู่ตรงสื่ออะไรเงี้ยเขาไม่ชินอะไรเงี้ยพลอยเองก็เข้าใจเขามาตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วอะเวลาเราคบกันอะพลอยก็ไม่เคยมานั่งอัปเดตอะไรทั้งสิ้นว่า
อืม อืม อืม
อะไรยังไงดังไหนนู่นนี่นั่นนี่พลอยก็ไม่เคยพูดถึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบว่าวันที่เราต้องตัดสินใจแยกทางกันเนี่ยพลอยเองก็มีการพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกว่าพลอยไม่เคยอัปเดตให้ใครทราบเลย
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่พลอยก็ไม่เคยพูดว่าอ่ะพลอยจบกับใครแล้วอะไรความรู้สึกส่วนตัวของพลอยเป็นยังไงพลอยก็ไม่เคยพูดแล้วเขาเองอ่ะก็เป็นคนขอร้อง
อืม
ขอพลอยบอกว่าพี่พลอยอย่าโพสต์ อะไรได้ไหมว่าพี่พลอยโสดแล้วพี่พลอยเลิกกับคอดินแล้วคอดินไม่รู้จะวางตัวยังไงพลอยก็บอกว่า
อืม
แบบ เข้าใจเข้าใจอะไรเงี้ยพลอยก็ให้พื้นที่ส่วนตัวของเขาตรงนั้นเพราะว่าในการที่แบบพอถ้าพลอยมาโพสต์ความรู้สึกของพลอยอะไรสักอย่างคนก็จะคาดเดาทีนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาโดนสังคมแบบ จับจ้องมองอะไรเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาอึดอัด
อืม อืม
ทีเนี้ยมันก็ต้องแบบรักษาน้ำใจเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีการอัปเดตอะไรเลยเกิดขึ้นในหน้าฟีดของพลอยแล้วพลอยก็ไม่ได้
อืม
เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พลอยเสียใจพลอยเศร้าอ่ะพลอยไม่ได้แบบมาแล้วหรืออะไรมากมายใน IG เลยอะไรเงี้ยนึกออกมามันก็เลยคนก็คาดเดาไม่ออกก็เลยไม่รู้ว่าเอา1
อืม
2 3 4 5เป็นยังไงหรือเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อสงสัยอย่างที่ทุกคนเขาสงสัยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม พี่พลอยจริงๆไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวกันไหม
แล้วก็ ยังมี ไทม์ไลน์ไม่คาบเกี่ยวแน่นอนค่ะก็จบกันแล้วก็คือจบกันอย่างที่บอกอะไรเงี้ยแต่พลอยเข้าใจนะว่าในฐานะคนอื่นที่แบบมองว่าเอา
อืมอืม อืม
ทำไมมันเริ่มต้นเร็วล่ะทำไมพลอยเริ่มต้นเร็วอะไรเงี้ยพลอยก็เข้าใจประเด็นนี้นะแต่คือสำหรับพลอยอะตกลงกันว่าจบกันแล้ว
อืมอืม
จ้ะ
มันก็คือจบแล้วก็
อืม
มันไม่มีใครรู้นี่ว่า พลอยกับคอดีนอะเราเดินทางกันมาถึงตรงเนี้ยจุดจุดนี้ได้ยังไงแล้วเราสองคนเนี่ย ผ่านอะไรกันมาบ้าง
อืม
ที่มันทำให้เราทั้งสองคนต้องมาอยู่ตรงนี้ได้ถึงวันที่เราต้องแบบตัดสินใจว่าเราควรที่จะแบบ ให้ต่างคนต่างเดินทางต่างเติบโตไปมีชีวิตของตัวเองเถอะอะไรเงี้ยคือมันไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบใช่ไหมคะ
อย่างจังหวะที่พี่พลอย
พี่พลอยขออนุญาตถามว่าจบกับคอดีนประมาณเมื่อไหร่
เห็น
ก็ประมาณ จริงๆแล้วว่าทำอะไรพอไม่อยากจะบอกว่ามันเมื่อไหร่แต่ว่ามันมี เหตุมีขั้นตอนของมันที่แบบมันแบบ
อืม
อย่างที่บอกอะเส้นทางการเดินทางของเรามันมีเรื่องราวแต่ว่าคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเดินทางที่ผ่านมาซึ่งพลอยไม่อยากพูดมันเป็นเรื่องส่วนตัวใช่
อืม อืม
จ้ะ
อืม
ไหมคะแต่คือจะจบเมื่อไหร่อะก็
อืม
มันคือจบแน่นอน
จ้ะอย่าง
มันไม่มีการคาบเกี่ยว
จัง
อืม
ค่ะ
อย่างจังหวะที่พี่พลอยเห็นข่าวการออกมาพูดของน้องอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำถามเกิดขึ้นในตัวเองบ้างไหมว่าทำไมเออ
คือ ก็มีคำถามเยอะค่อนข้างแบบพอเห็นน้องเขาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพลอยเอาตรงๆพลอยค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาเป็นคนขอ
จ้ะ อืม
อืม
พลอยว่าอยากให้พลอยพูด
อืม
ครับ
แล้วเขาไม่อยากมีพื้นที่ในวงการบันเทิงคือขอพี่พลอยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เกียรติเขาให้พื้นที่เขาอะนะคะแต่ว่า
ครับ
พลอยก็เลยแบบพลอยเห็นแล้วพลอยช็อกตอนแรกพลอยก็เลยได้มีการโทรไปสอบถามน้องก้อย เลยว่าน้องก้อยมันยังไงอะพี่ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราก็แบบตกใจว่าอุ๊ยกระแสข่าวมันกระแสมันถูกตีมาอย่างนี้แล้วนะเราก็ค่อนข้างตกใจเราก็ต้องเช็คก่อนใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน้องก้อยมันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้องก้อยก็บอกว่า
อืม
ก่อนอื่นเลยเนี่ยรายการของน้องก้อยเนี่ยเขาเป็นรายการเกี่ยวกับถามตอบเกี่ยวกับความรัก
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็เขาเคยติดต่อคอดินไปนานแล้วแล้วคอดินบอกว่ายังไม่พร้อม
อืม
และคอดินก็ติดต่อกลับมาหาก้อยว่าวันนี้คอดินพร้อมแล้วที่จะออกรายการ
อืม อืม
แล้วพลอยก็เอาอย่างนั้นเลยเหรอเขาบอกเนี่ยคอดีนโทรมาขอออกรายการที่จะพูดเรื่องความรักของเขาเรื่องส่วนตัวของเขาซึ่งพลอยก็ค่อนข้างแบบ
อืม อืม
โอ้
เซอร์ไพรส์เนาะ
เออก็เอาแล้วบอกให้เราไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนิดนึงแต่ว่า
อืม อืม
ด้วยความตอนนั้นอะ พอไปดูเทปแล้วอะพลอยก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นแบบ in general แบบเรื่องทั่วไป
อืม
อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องรายการถามตอบเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ทุกอย่างคำถามก็เป็น in general แบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้สึกยังไงมุมมองความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ว่า มันก็ต้องเข้าใจว่าเราเพิ่งจบกันไปทีเนี้ยมันก็ถูกจับตามองถูกกลายเป็นตีกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงเราอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่พลอยคิดว่าเฮ้ยวันนั้นที่พลอยโพสต์เนี่ย
อืม
เอาตรงๆนะพลอยไม่เคยมีเจตนาจะมาฟาดเขาเลย
อืม
เขาไม่ฟาดไม่ได้ฟาดอะไรแต่คิดว่าถ้ามันกระแสมันออกมาอย่างนี้มันถูกตีความออกมาแบบนี้ว่าเราเป็นฝ่ายที่นอกใจ เราคงต้อง พูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเองแต่สิ่งที่พูดเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาเลยและเขาเองก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพลอยเหมือนกันเพราะว่าเขาว่าฝากน้องคอดีนฝากบอกเพื่อนๆมาว่าพี่พลอยแบบคอดีนขอโทษนะถ้ามันทำให้พี่พลอยต้องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือ เราถูกตีความมาว่าเรานอกใจเขาทุกคนเข้าใจอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาขอโทษพลอยอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาไม่
แต่เขาไม่ได้มาบอกแม่เองใช่ไหมว่าแบบว่าทำให้พี่พลอยเดือดร้อน
เขาไม่ได้บอกอะค่ะแต่ว่าเขาแบบติดต่อแบบเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาพลอยก็รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็ให้เพื่อนเขาโทรมาบอกว่า
อืม
แบบเนี่ยคอดีนฝากข้อความมาว่าแบบขอโทษนะอะไรเงี้ยถ้าทำให้
อืม
มันแบบมันเป็นเรื่องมันกลับกลายเป็นแบบนี้เขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยพลอยก็บอกอ๋อไม่เป็นไรแต่ก็ฝากบอกไปว่าพี่ก็ตกใจเหมือนกันว่าเอาไปออกรายการอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็แบบเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่มี
อืม
สรุป
อะไร
ก็คือไม่ได้มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่มีเราไม่มีการนอกใจในความสัมพันธ์ไม่มีใดๆ
เขาพูด เข้าไปดูในรายการของน้องก้อยนัตตี้อะค่ะก็จะเป็นเขาพูด in general ว่าเหตุการณ์อะไรที่เขาไม่ชอบซึ่งอ่ะอันนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นเราเราก็ไม่ชอบให้ใครนอกใจ
อืม อ่า
อย่านอกใจนะนี่
เอออันนี้
อันนี้ ใคร
อันนี้บอก
บอก บอกคุณโต้ง
อันนี้
แกฉันเผลอ
มา
อันนี้เป็นส่งไปถึงอีกคนละเมื่อกี้นี้
โอ้เกี่ยวแล้ว
เอออันนี้ส่งมาถึงกี่คนแล้วไหมคะ
ฮะ
ส่งมาถึงอีกคน
เออ
อะไรนะ
เอาพี่โน้ตขึ้นมายืนด้วยเลย
เดี๋ยว
อ๋อยังมีอีกค่ะอีกเรื่องนึง
เออ อ่ะยังไงคุณแม่
ยังไงนะแม่
อีกเรื่องนึงก็แบบ
เออ
ไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นที่บอกว่าน้องเขาอะไปคอร์สฮิวใจอะ
อืมอืมอืม
เออ
พลอยเป็นคนส่งเขาไปเองนะเราเลิกกันแล้วแล้วพลอยเลิกกับเขาแล้วเขาเลิกกับพลอยแล้ว
อืม
พลอยเป็นคนส่งเขาไปเองนะที่ภูเก็ต
เออ
เพราะอะไรถึงต้องเป็นเข้าอย่างนั้นเลย
ที่เขาบอกว่าเขาแบบ สภาวะจิตใจอ่อนแอมีปัญหาอะไรเงี้ยพลอยก็
อืม
ช่วยเหลือเขาจนวินาทีสุดท้ายนะแต่เขาไม่ได้พูดออกรายการนะว่าพลอยพาไปแต่จริงๆแล้วอ่ะพลอยอยากจะพูดว่าพลอยเป็นคนพาไปเองนะเราเลิกกันแล้วพลอยก็แบบดูแลเขาให้ดีที่สุดอ่ะ
อืม อืม อืม
มันมีแบบโยคะนั่งสมาธิได้กินอาหารดีๆอยู่ใน environment ที่ดีแล้วพลอยก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดเราแพงมากนะ
อืมอืมอืม อืม
คือแพงมากอ่ะจริงๆแบบ
พี่พลอยจริงๆว่า
คือแค่อยากจะบอกว่ามันไม่พูดคนก็ไม่รู้ไงว่าเราดูแลเขาถึงที่สุดมันเลิกกันแล้วถ้าไม่เชื่อก็ไปถามคอดีนได้เลยจริงๆแพงมากๆอ่ะ
อืม เออ
ในการรับผิดชอบหัวใจกันจนถึงวินาทีสุดท้าย
พี่พลอยจริงๆ
คือเขาเป็นแบบเป็นคนที่น่ารักสำหรับพลอยแล้วก็เป็นแบบเราก็ร่วมเดินทางด้วยกันมาก็เป็นเพื่อนมนุษย์ของเราอะเราพูดตรงๆว่าพลอยทนไม่ได้เห็นจากเขาแย่จิตใจแย่มันไม่ได้จิตใจเขาแย่มันไม่ใช่เรื่องเรานะ
อืม อืม
อืม
มันไม่ใช่เรื่องเรานะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างโตอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
เราก็ส่งตรงนั้น
อืม
ไปให้เขาคุยกับคุณพ่อคุยกับคุณแม่ ก็ดูแลถึงที่สุดแต่
อืม
ทำไมเขาไม่พูดเราว่าเราดูแลตรงนี้อะไรเงี้ยว่าเอาตรงแบบ
อืมอืม
น้อยใจเหมือนกัน
มัน fail นิดนึงเนาะ
น้อยใจเหมือนกันนะน้อยใจแบบไม่รู้ว่าเขาจะแบบ appreciate สิ่งที่เราทำให้เขาบ้างไหมอะไรเงี้ย
พี่พลอยจริงๆนะตอนนั้นคือถือว่าจบสวย
จบสวยสวยแล้วสวยแล้วมันสวยไปนานแล้วอะ
เนาะถือว่าจบแบบ แล้วนะตอนเนี้ยมัน
ค่ะ
คือพอเราได้ยินอะไรหลายๆอย่างที่มันกระทบถึงตัวเราเรายังคิดว่าความจบของเรานะตอนนั้นกับเขามันยังสวยอยู่
ยังสวยอยู่ค่ะยังสวยยังทุกอย่างมันยังคงงดงามหมดอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยไม่ได้คิดลบอะไรกับเขาแต่ว่า
อืม อืม
ต้องมันเป็นความเข้าใจทั้งหมดอย่างที่บอกอะมัน น้องเข้ามาสัมภาษณ์อ่ะเนี่ยเล่า detail นะให้ครบนะ1 2 3 4เมื่อกี้เล่าแล้วนะก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบ
เออ
เข้าใจได้มันกระแสมันถูกตีมาแบบนี้แต่ ไม่ได้มาฟาดฟันน้องไม่ได้มาตอบว่าน้องแต่เราต้องออกมาพูดทางของเราบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าแฟนคลับของมันจะมีแฟนคลับน้องๆที่แบบ
อืม
ของพลอยคอดีนที่เขารักและเป็นห่วงเราอยู่ทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเอ๊ะอะไรยังไงพี่พลอยไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยมันเราก็เลยคิดว่าเราต้องอาจมาพูดอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจก็ขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นห่วงเราทั้งสองคนมาตลอดและ support เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าทุกวันนี้ก็คือดีต่อกันเหมือนเดิม
ไป
มันก็ดีต่อกันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็คงต้องเว้นระยะห่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันใช้เวลา
เออ
แกไปจิกเขาอะไร
เกาเกาหัวละเกาหัวละโอเค
โอเค
ใช่ใช้เวลาค่ะ
อ่ะคุณมัมอินเสิร์ตค่ะ
ค่ะ